ขอต้อนรับน้องๆทุกคนเข้าสู่ช่วง เรื่องเล่าเขย่าขวัญ เรื่องที่พี่จุ๋มจะเล่าวันนี้ ถามก่อนใครเคยดูหนังกลางแปลงบ้าง แต่ทีเนี้ยในบางทีเนี่ยมันไม่มีงาน ทีมงานฉายหนังพวกเนี้ยเขาก็จะไปปิดวิกคำว่าปิดวิกก็คือไปโฆษณาว่าจะมีหนังมาฉาย แล้วก็เอาหนังกลางแปลงไปตั้ง แล้วก็เก็บค่าผ่านประตูเพื่อที่จะเข้าไปดูหนังค่ะ อันนี้เขาจะเรียกว่าปิดวิก และแล้วมันก็มีอยู่วันหนึ่ง ก้องกับบอยเป็นเพื่อนรักกันค่ะ สองคนนี้จะชอบขี่มอเตอร์ไซค์เพื่อที่จะไปเที่ยวในที่ต่างๆ หรือที่เขาเรียกกันว่าออกทริป ทีเนี้ยเขาก็จะไปกันแค่สองคน เพราะเขามองว่าการไปสองคนเนี่ย มันรู้สึกสะดวกสบายแล้วก็ไม่ต้องรอคนอื่นตัดสินใจเยอะแยะ แล้วสองหนุ่มนี้ก็ชวนกันว่า รอบนี้จะขับมอไซค์ขึ้นไปทางเหนือ แล้วก็นัดวันเวลากันเรียบร้อย พอถึงเวลาทั้งสองก็มานัดเจอกันหน้าปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง ทางที่จะออกจากกรุงเทพแล้ว และเมื่อนัดแนะกันเรียบร้อยแล้วว่าจะขับด้วยความเร็วเท่าไหร่ จุดพักแรกอยู่ตรงไหนอะไรยังไงทั้งคู่ ก็ออกเดินทาง ขับไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ตอนนั้นเป็นช่วงเวลาประมาณสัก4 โมงเย็นค่ะ แดดก็เริ่มที่จะไม่ร้อนมากแล้ว สองหนุ่มก็ขับไปเรื่อยๆกะว่าจะต้องพ้นจากเขตเมืองเนี่ย ภายใน6 โมงเย็น เขาก็ขับไปเรื่อยๆ แล้วทีนี้ จุดแรกที่จะต้องพักเนี่ยค่ะ มันจะอยู่ตรงจังหวัดอยุธยาทางก่อนทางที่จะขึ้นไปทางเหนือนะคะ แต่ปรากฏว่าตอนนั้นคือทั้งคู่ก็บอกว่ายังไม่เหนื่อย เราไปต่อกันอีกสักหน่อยละกัน เดี๋ยวค่อยพัก เมื่อทั้งคู่ตกลงตรงกันว่าโอเคไม่พักก็ไม่พักเขาก็ขับไปเรื่อยๆค่ะ โดยที่ก้องเนี่ยขับนำหน้าแล้วก็มีบอยขับตามหลัง เวลาล่วงเลยเข้าไปจนพระอาทิตย์ตกดินลับขอบฟ้าทั้งคู่ก็ไปแวะกินข้าวกัน ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง ในขณะที่กำลังนั่งสั่งอาหารอยู่ เจ้าของร้านแม่ค้าก็มาถามว่าจะไปไหนกันล่ะพ่อหนุ่ม ทั้งสองคนนี้ก็ตอบไปว่า ขับรถเที่ยวไปเรื่อยๆครับ เหนื่อยไหนก็พักค่ำไหนก็นอน แล้วแม่ค้าก็ถามต่อไปอีกว่าจะขึ้นเหนือกันเหรอ สองหนุ่มก็ตอบว่าใช่ครับ จะขึ้นเหนือ แม่ค้าก็บอกว่า ทางก่อนที่จะขึ้นเหนือเนี่ย เส้นทางอ่ะ มันจะมีรถบรรทุกวิ่งเยอะ ยังไงไปมอไซค์กันน่ะก็ระวังหน่อยนะ ทุกวันนี้อุบัติเหตุมีไม่เว้นแต่ละวัน และด้วยความที่เห็นว่ามอไซค์ที่ทั้งสองหนุ่มนี้ขับ เป็นรถมอไซค์บิ๊กไบค์แม่ค้าเขาก็เลยพูดให้ฟังค่ะว่า แถวนี้ชอบมีรถบิ๊กไบค์เนี่ยค่ะ พอมาเสียหลักหรือเกิดอุบัติเหตุ คนที่เป็นคนขับขี่เนี่ยส่วนมากแล้วจะไม่ค่อยรอดกัน สองหนุ่มนั้นก็ชะล่าใจว่าตัวเองเก่งแล้วคงไม่มีเหตุการณ์อะไรหรอกแต่ก็ไม่ลืมที่จะขอบคุณแม่ค้าที่เป็นห่วง หลังจากกินข้าวเสร็จสรรพสองหนุ่มก็ออกเดินทางต่อ เวลาก็ค่อยๆดึกขึ้นดึกขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งไปถึงจุดที่มัน เริ่มเป็นทุ่งนาไม่มีบ้านคนแล้วแล้วก็ไม่มีแสงสว่างตามข้างทางแล้วค่ะ สองหนุ่มนี้ก็พยายามที่จะเร่งความเร็วให้มันพ้นจากจุดนี้เพราะมันมืดแล้วก็กลัวว่าถ้าเผื่อ มีรถบรรทุกหรือมีรถขนาดใหญ่วิ่งมาเนี่ยเขาอาจจะมองไม่เห็นเราก็ได้ สองหนุ่มก็เลยเร่งค่ะเพื่อที่จะไปให้พ้นจากจุดที่มันมืด แต่นั่นแหละค่ะระยะทางทางขึ้นเหนือเนี่ยตรงพื้นที่ที่มันเป็นทางระยะยาวที่เป็นทุ่งนาไม่ได้อยู่ในเขตเมืองเนี่ยมันจะยาวไกลมากค่ะ บางทีขับเป็นชั่วโมงชั่วโมงยังไม่เห็นเมืองเลยแต่แล้วสองหนุ่มก็ต้องสะดุดตาเมื่อรู้สึกว่าข้างหน้านั้น ในระยะที่มองเห็นนะคะมีไฟสีสีที่เขาติดตามงานวัดนะคะติดอยู่สองข้างทางเลย สองหนุ่มก็นึกสนุกก็เลยชวนกันว่า เราแวะดูหน่อยไหมเขามีอะไรกัน ก้องเป็นคนถามซึ่งบอยก็ตอบตกลงทันทีว่าดีเหมือนกันเผื่อจะได้ไปหาซื้อเสบียงตุนไปด้วยซะหน่อย สองหนุ่มเมื่อขับรถเข้าไปใกล้ๆก็ได้ยินเสียงเพลงอึกทึกคึกโครมมาแต่ไกลฟังแล้วดูน่าสนุก ทั้งคู่ก็เลย เรียบมอไซค์เข้าไปจอดริมถนน หลังจากนั้นก็มองเข้าไปปรากฏว่าข้างหน้านั้นเหมือนเขามีงานมหรสพอะไรสักอย่างแล้วก็มีจอหนังขนาดใหญ่ตั้งตระหง่านอยู่ในลานกว้างๆ เวลานั้นยังไม่ดึกมากค่ะประมาณ 2 ทุ่ม สองหนุ่มนี้ก็เดินดูตามร้านข้างทางที่ขายทั้งขนมลูกโป่งขายน้ำขายไอศครีม อยู่สองลายทางแล้วผู้คนก็มาเที่ยวงานเยอะมากค่ะมีทั้งเด็กเล็กเด็กโต ผู้ใหญ่คนแก่ผู้หญิงผู้ชายมีหมดเลยแล้วทุกคนในงานก็ดูสนุกกับงานนี้มาก หลังจากนั้นสองหนุ่มนี้ก็ไปดูว่าโปรแกรมของหนังที่จะฉายคืนนี้เป็นเรื่องอะไรถ้าน่าสนใจอาจจะแวบดูสักหน่อยเพราะว่าพวกเขาคิดว่าเขาเหลือเวลาจากการที่เขาไม่ได้พักตรงจุดแรกอะค่ะถ้ามาพักตรงจุดนี้ก็น่าจะไม่เสียเวลาไปมากสักเท่าไหร่นัก เมื่อเห็นโปรแกรมที่เขาติดอยู่ข้างรถฉายหนังอะค่ะก็ปรากฏว่ามันเป็นหนังเรื่องใหม่เลยค่ะที่เพิ่งจะออกจากโรงได้เมื่อไม่กี่วันนี้เองสองหนุ่มก็เลยตัดสินใจซื้อขนมซื้อน้ำแล้วก็เลือกหาที่เหมาะๆที่มองเห็นจอหนังได้ชัดเจน เมื่อทั้งคู่ได้ที่เหมาะๆก็เป็นเวลาที่หนังกำลังเริ่มจะฉายพอดีค่ะตอนนั้นก็มีเสียงจ๊อกแจ๊กจอแจของคนมามากมายเพื่อเบียดเสียดหาที่นั่งที่ตำแหน่งเหมาะๆสองคนนี้ก็รู้สึกดีใจว่าดีนะที่เรารีบมาจองที่ก่อนเราเลยได้ที่เหมาะๆไม่มีใครอยู่ข้างหน้าเลยเราจะได้มองเห็นหนังได้ชัดเจน เมื่อได้เวลาค่ะ หนังก็ค่อยๆเริ่มฉายไปเรื่อยๆเรื่อยๆโดยที่เนื้อหาในหนัง ทั้งสองคนนี้ก็แปลกใจว่าเฮ้ยมันใช่ไหม ที่เราดูตัวอย่างมันไม่เหมือนอย่างนี้เลย ก้องถามขึ้นว่ามันใช่แน่ไหมเองวิ่งไปดูโปสเตอร์อีกทีหนึ่งสิ บอยก็บอกว่าเฮ้ยมันอาจจะเราอาจจะเห็นแค่ตัวอย่างแค่แวบๆมันอาจจะใช่เรื่องนี้แหละโปสเตอร์เขาก็บอกชัดเจน ทั้งคู่ก็เลยอ่ะงั้นดูต่อไปอีกหน่อยละกันว่าเนื้อเรื่องมันจะต่อไปยังไง แล้วเนื้อเรื่องมันก็ได้เล่าถึงสองหนุ่มนักซิ่งมอไซค์ที่เป็นเพื่อนรักกันขับรถเพื่อที่จะไปขึ้นทางเหนือ แล้วระหว่างทาง สองหนุ่มนี้ก็ได้เจอกับอุปสรรคต่างๆมากมายจนทำให้รถของพวกเขานั้นเกิดเสียหลักในระหว่างที่วิ่งข้ามจังหวัด แล้วไปเจอกับฝน สองคนนี้ก็เริ่มแปลกใจว่าเฮ้ย เนื้อหาในหนังทำไมมันแปลกๆมันไม่น่าจะใช่แล้วแหละอาจจะเป็นหนังก๊อปปี้ก็ได้ที่ใช้ชื่อเลียนแบบ ก้องพูดขึ้นแล้วบอยก็เห็นด้วยว่าเป็นไปได้มันอาจจะเป็นหนังเลียนแบบเราโดนหลอกแล้วแหละ แล้วสองหนุ่มก็เลยตัดสินใจว่าไม่เอาละไม่ดูละโดนหลอก เขาทั้งคู่ก็รีบเก็บขนมเก็บข้าวของแล้วก็เดินออกมาจากจุดที่ฉายหนัง แต่ พอจังหวะที่เขาลุกจะเดินออกมาละค่ะ คนที่นั่งอยู่ข้างหลังเขาทั้งหมดอย่าลืมนะคะว่าเขาบอกเขาได้ตำแหน่งที่ดีที่สุดคือไม่มีใครอยู่ข้างหน้าเขาเลยแต่พอเขาลุกขึ้น เพื่อที่จะเดินกลับนั่นแหละค่ะ คนที่นั่งอยู่ข้างหลังเขาทั้งหมดทุกคนมองตามเขา มองเป็นสายตาเดียวกันเลยค่ะ เขาก็แปลกใจว่าเอ้าเราบังเขาหรือเปล่าเนี่ยทำไมเขาถึงมองเราก้องก็เลยบอกกับบอยว่าไปเร็วๆรีบเดินเนี่ยไปบังเขาเนี่ยเขามองไม่เห็นสองหนุ่มก็รีบเดินออกไป เมื่อไปถึงรถมอไซค์บิ๊กไบค์ของพวกเขาพวกเขาก็รีบขึ้นรถแล้วก็ขับออกไปโดยเร็ว แต่สิ่งที่น่าแปลกใจก็คือ ก้องได้สังเกตที่กระจกมองข้างของรถมอไซค์จากเมื่อกี้ที่รู้สึกว่าไฟมันสว่างไสวเหมือนเป็นงานที่กำลังสนุกสนานคึกคัก แต่ทำไมพอมองกลับหลังไปอ่ะ มันกลับมืด เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย เมื่อเขามองที่กระจกหลังแล้วเขาไม่แน่ใจเขาก็หันกลับไปมองข้างหลัง คราวนี้เขาก็แน่ใจแล้วล่ะค่ะว่า มันเงียบจริงๆค่ะมันไม่มีแสงไฟมันไม่มีเสียงเพลงทั้งๆที่พวกเขาเพิ่งจะออกมาจากจุดนั้น ก้องก็เลยบอกกับบอยว่าไอ้บอยเอ็งหันไปดูดิเอ็งเห็นเหมือนข้าไหม บอยก็หันไปมองแล้วบอยก็บอกว่าเห็นอะไรวะ ก้องก็บอกว่าเอ็งไม่เห็นหรอมันมืดมันไม่มีไฟ แต่บอยกลับบอกว่า เอ็งตาฝาดหรือเปล่าเนี่ยไฟเขาก็ออกจะสว่างเพลงก็ออกจะเสียงดังไปได้แล้วเสียเวลา ก้องก็งงค่ะว่าเอ้าแล้วทำไมเรามองไม่เห็นแต่เพื่อนกลับมองเห็นซะงั้น เขาเริ่มนึกถึงเนื้อหาในหนังที่เขาดูเมื่อกี้ค่ะที่เป็นเรื่องของสองหนุ่มขี่มอไซค์เที่ยวกันแล้วไปเจอกับพายุฝนจนกระทั่งเสียหลัก เขาก็คิดว่ามันจะเกี่ยวกับเขาไหมแต่เขาก็คิดอีกทีนึงค่ะว่ามันเป็นหน้าหนาวแล้วมันไม่น่าจะมีฝนแล้วแหละ เขาก็เลยสะบัดความคิดนั้นออกจากหัวไปว่ามันก็เป็นแค่หนังน่ะ พอขับไปเรื่อยๆอยู่ๆก็เกิดลมเกิดพายุ โดยที่ไม่มีการตั้งเขามาก่อนค่ะไม่รู้ลมมาจากไหนพัดอย่างรุนแรงทำให้ต้นไม้ที่อยู่ข้างทางนี้ไหวเอ็นเสียงดังฟู่ฟู่อยู่ข้างบน เขาก็ตกใจแต่ก่อนที่เขาจะได้คิดตัดสินใจอะไรค่ะ ฝนก็เทลงมาอย่างหนัก ก้องนั้นเริ่มใจไม่ดีในขณะที่บอยนั้นไม่ได้รู้สึกอะไรค่ะ ก้องเริ่มชะลอรถให้ช้าลง บอยก็เลยขับไปเทียบข้างๆแล้วก็ถามว่า ฝนตกแล้วเอ็งไม่กลัวเปียกหรือไงว่าทำไมไม่รีบๆขับ ก้องก็บอกว่าเราหาที่หลบก่อนดีไหม แต่บอยนั้นก็บอกว่าไม่หลบค่ะเพราะว่าเขากลัวว่าจะไปถึงจุดหมายเนี่ยไม่ทันช่วงเช้าแล้วเดี๋ยวจะไม่ได้เห็นพระอาทิตย์แรก เมื่อเพื่อนไม่ยอมพักก้องก็เลยต้องฝืนใจขับต่อไปค่ะ พอขับไปถึงช่วงหนึ่งเป็นช่วงที่เป็นถนนโค้งก่อนจะขึ้นเขาค่ะ ทั้งคู่ ก็ต้อง เผชิญหน้ากับ โค้งหักศอกที่พอเลี้ยวไปปุ๊บ แสงไฟจากรถที่สวนทางมาก็สาดใส่หน้าพวกเขาเต็มๆทำให้เขามองไม่เห็นอะไรเลยค่ะแล้วรถก็เสียหลักแล้วก็พุ่งลง ข้างทางนั้นเป็นเหวค่ะ มันเป็นทางที่กำลังไต่เขาขึ้นไปแล้วพวกเขาก็ตกลงไปในนั้น สิ่งแรกที่ก้องคิดได้เขาคิดถึงพระที่เขาเคารพนับถือ เพราะเขาคิดอยู่แล้วว่าจะต้องเกิดอะไรขึ้นแน่ๆพอมันเกิดขึ้นจริงๆเขาก็เลยมีสติค่ะเขานึกถึงพระที่เขาบูชาอยู่ส่วนบอยนั้นไม่ทันระวังตัวแล้วก็ชะล่าใจไม่นึกถึงอะไรเลยค่ะ ร่างของบอยนั้นกลิ้งลงไปตามเขาตุ๊บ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  หายไปในความมืดในขณะที่ก้องนั้นไปติดอยู่กับต้นไม้ต้นหนึ่งซึ่งช่วงที่เขาไปติดก็คือเขาเอาหลังไปชนต้นไม้เต็มๆเลยค่ะทำให้ตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาชา ตั้งแต่สะโพกลงไปเขาชาหมดเลยเขาไม่ได้สติ แล้วเขาก็พยายามตะโกนเรียกเพื่อหาให้ใครสักคนหนึ่งมาช่วยเขา แต่ใครล่ะคะจะมาอยู่บนภูเขาในเวลาค่ำคืนแบบนี้ รถที่สัญจรไปมานั้นก็ไม่ได้มอง เพราะคงไม่มีใครคิดว่าจะต้องมองลงไปในเหวอะค่ะ ลำพังแค่เสียงตะโกนของเด็กผู้ชายคนหนึ่งนั้นก็ไม่สามารถที่จะส่งเสียงให้คนที่ขับรถผ่านไปมานั้นได้ยิน สุดท้ายแล้วก้องก็หมดแรง แล้วก็สลบไปในที่สุดค่ะ ก้องมารู้สึกตัวอีกทีในช่วงเช้า ซึ่งตอนนั้นเขารู้สึกได้ว่ามีคนกำลังคุยกันอยู่ข้างๆเขาเสียงจ๊อกแจ๊กจอแจไปหมดแต่เขาฟังไม่รู้เรื่อง พยายามที่จะลืมตาขึ้นมอง แต่เขาก็มองไม่เห็นค่ะในตาของเขานั้นมันพล่ามันเบลอไปหมดเลย แต่เขาก็รู้สึกว่าคนกลุ่มนั้นคือมาช่วยเขา แล้วก็พยายามจะเรียกให้เขามีสติ ในที่สุด ก้องก็ถูกนำส่งโรงพยาบาล ในขณะที่ไม่มีใครรู้เลยว่ายังมีร่างของบอยอีกร่างหนึ่งที่อยู่ข้างล่างรอความช่วยเหลืออยู่ ก้องพยายามจะพูดจะอธิบายให้คนอื่นบอกว่ายังมีเพื่อนอยู่ แต่เหมือนไม่มีใครเข้าใจในสิ่งที่เขาพูดค่ะ เขาก็เลยถูกนำส่งโรงพยาบาลไป เขาไม่แน่ใจว่าเขาเองอะ สลบหลับไปกี่วัน แต่เขาตื่นขึ้นมา เขาก็ถามทันทีเลยว่าเพื่อนเขาเป็นยังไงบ้าง ทุกคนก็แปลกใจค่ะว่าคุณมาคนเดียว ไม่มีเพื่อน เขาก็เลยเล่าเหตุการณ์ให้กับหมอกับพยาบาลฟังค่ะว่าเขามากับเพื่อนอีกคนหนึ่งซึ่งตกลงไปด้วยกัน แล้วหมอก็ได้บอกเขาค่ะว่านี่ผ่านมา7 วันแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนยังอยู่ในนั้นจริงๆก็ให้ทำใจไว้ได้เลย หลังจากนั้นทางทีมแพทย์เนี่ยค่ะก็ได้ประสานกับหน่วยกู้ภัยเพื่อที่จะลองไปค้นหาตามคำที่เขาบอก และตัวเขาเองก้องก็นอนรอฟังข่าวอยู่ที่โรงพยาบาล ปรากฏว่าวันนั้นทั้งวันเขาก็ไม่ได้ข่าวเลย แต่เขาก็ได้เห็นข่าวจากทางหน้าจอทีวีของเย็นวันนั้นค่ะว่า พบร่างของบอยอยู่ที่ก้นเหวลึกเลย ในสภาพที่ เหนือจะบรรยายค่ะ คือเละไปหมดเลย ผิวหนังนี่ถลอกจนเปิดขึ้นมา หัวนี่หมุนได้รอบเลยค่ะ เพราะเขากลิ้งไปหลายตลบมาก ตอนนั้นก้องรู้สึกเสียใจมากกับข่าวที่ได้ดู แล้วก็ในใจก็พร่ำเพ้อแต่ภาวนาขอโทษเพื่อน ที่ตัวเองน่ะรู้สึกตังหงิดตังหงิดใจแต่ไม่อธิบายให้เพื่อนเข้าใจทำให้ไม่ทันได้ระวังตัว หลังจากนั้นเขาก็นอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะ ก็เลยทำเรื่องขอย้ายเข้ามารักษากลับมารักษาที่กรุงเทพ ในระหว่างนั้นค่ะ ที่เขามานอนที่โรงพยาบาลที่กรุงเทพ เขาก็ได้ฝันไปว่า เพื่อนของเขานั้นมาหา แล้วก็ได้บอกว่า ข้าไม่โกรธเอ็งหรอกเพื่อน เรื่องแบบนี้มันไม่มีใครรู้ แต่ ข้าอยากเตือนเอ็งว่า จะไปไหนมาไหน เอ็งจะต้องระวังตัวให้มากกว่านี้ หากมีใครทักหรือมีใครพูดอะไรให้สะกิดใจคิด ขอให้เชื่อคำที่คนอื่นเขาพูดเขาเตือน แล้วอย่าได้ประมาทในการขับขี่รถคันใหญ่แบบนี้ พอเพื่อนพูดจบเพื่อนเขาก็ลาจากไป ก้องตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกเสียใจและเขารู้ทันทีเลยค่ะว่าสิ่งที่เขาฝันอ่ะมันไม่ใช่ความฝัน แต่เพื่อนของเขาได้มาบอกกับเขาอย่างนั้นจริงๆค่ะ แล้วหลังจากนั้นก้องก็พยายามที่จะไม่ไปไหนมาไหนด้วยรถมอเตอร์ไซคันใหญ่นะคะ เขาก็จะขับรถยนต์ไป เวลาที่จะต้องไปจริงๆจำเป็นจะต้องไปจริงๆ เขาก็จะใส่อุปกรณ์ที่มัน safety ทุกอย่างเท่าที่จะทำได้ และตอนนี้ ก้องก็ยังคงเป็นนักเที่ยวอยู่ค่ะ แต่เขาเปลี่ยนมาเป็นเที่ยวแบบแนวรถบ้านแล้วค่ะ คือตอนนี้ใช้รถบ้านในการเดินทางแล้ว ส่วนมอไซค์นั้นนานๆจะขับทีแล้วก็จะไปแบบไม่ไกล ถ้าไปไกลๆเขาเปลี่ยนมาใช้รถบ้านแล้วนะคะ คุณก้องเนี่ยบ้านอยู่ที่จังหวัด อยู่ที่กรุงเทพมหานครนะคะ เป็นคนที่พี่จุ๋มรู้จักมา นาน แล้วก็เมื่อก่อนน่ะพี่จุ๋มก็ชอบที่จะไปขี่มอไซค์เที่ยวเหมือนกันกับเขาเหมือนกัน แต่ว่าพี่จุ๋มไม่ได้ไปไกลนะ พี่จุ๋มเต็มที่ก็อยู่แถวแถวสระบุรีแค่นั้นละค่ะ